กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมพลอากาศเอกประจิน จั่นตอง ประธานกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ตามที่ รัฐบาลมีประกาศกำหนด ในการ จัดให้มีเขตเศรษฐกิจพิเศษ เรื่อยมานะครับ ตั้งแต่ก่อนปี 55 จนถึงปีปัจจุบันนะครับ เราก็จะเห็นว่าในแต่ละเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นจะมีแผนการพัฒนา ทั้งในกลุ่มภูมิภาค ในกลุ่มเขตเศรษฐกิจพิเศษเฉพาะ แล้วก็ในกลุ่มของจังหวัด แล้วก็ในกลุ่มจังหวัดนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นก็จะมีทั้งในส่วนที่เดิมเรียกว่าเขตชายฝั่งทะเลตะวันออก ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็น EEC หรือว่า Eastern Economic Corridor ในพื้นที่ภาคใต้หรือที่เคยได้ยินว่าสามเหลี่ยมมั่นคงนั้นก็ยังคงอยู่นะครับ ก็จะมีสิทธิประโยชน์ในการที่จะเชื้อเชิญให้ผู้ไปลงทุน ผู้ที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกับภาครัฐ ในการพัฒนาพื้นที่นั้นก็จะรับประโยชน์ต่างๆ ต่อมาก็จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน 10 แห่งนะครับเลาะไปตามตะเข็บของ ชายแดน ก็จะมีส่วนที่ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ที่ค่อนข้างจะมีผลงานก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เป็น ส่วนของแม่สอดสะเดาแล้วก็ทางด้านสระแก้วนะครับ ล่าสุดก็คือการประกาศกำหนด เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ประจำภูมิภาค ซึ่งแต่ละภูมิภาคนั้นก็จะมี อย่างน้อย 4 จังหวัดนะครับ เป็นจังหวัดนำร่อง โดยจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอาจจะต้องมีการพัฒนา ในแต่ละเป้าหมายอย่างไรบ้าง ทั้งในส่วนของการพัฒนาทางกายภาพ การพัฒนาในเรื่องของ ผังเมือง การพัฒนาในเรื่องของธุรกิจที่จะเป็นประโยชน์ ต่อ การสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ ประเด็นปัญหาที่เราได้พบก็คือ การที่เราจะผลิตบุคลากรโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาไปตอบโจทย์ สามารถทำงานได้อย่างมีสถานะตรงความต้องการของภาคธุรกิจ หรือว่าส่วนราชการบางส่วนหรือองค์กรต่างๆ ในแต่ละเขตพิเศษนั้นจำเป็นจะต้องสอดคล้องกับ ความต้องการ สอดคล้องต่อเป้าหมายเฉพาะ แล้วก็จะต้องมีการประสานงานร่วมกันในหลายส่วน รวมถึงเรื่องของการขับเคลื่อนตามกระแสเทคโนโลยีที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะดำเนินการภายในประเทศเท่านั้น จะต้องมีการเชื่อมโยงกับภูมิภาคในทุกภูมิภาคของโลกเช่นกัน แล้วก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ใช่เฉพาะระดับของการศึกษา แต่จะต้องลงไปถึงทางภาคของอาชีวะเทคนิคต่างๆ ที่จะเป็นผู้ที่จะผลิตนักเรียนนักศึกษาเพื่อประตอบโจทย์ความต้องการ ดังนั้นในการที่ กรรมาธิการได้ศึกษานั้น จึงได้พยายามศึกษาว่าในเขตพิเศษแต่ละเขตประกาศกำหนดนั้น มีเป้าหมายอย่างไร มีประเด็นที่เป็นปัญหาอุปสรรคอย่างไร แล้วก็เหตุใดจึงไม่สามารถดำเนินการลุล่วงตามที่ ได้ตั้งความ ต้องการไว้ และมีข้อเสนอแนะอย่างไร ในอาการที่นำเสนอครั้งนี้จะขออนุญาตให้รองศาสตราจารย์ประเสริฐปิ่นประสมรัตน์ประธานอนุกรรมาธิการการศึกษาเป็นผู้นำเสนอครับขอท่านประธานครับ